โอ้หลายเติบไปนี่ ที่ว่าบ่หลาย หอมห้อยเนาะ ต้องเมื่อไหร่มันม่วงไปก่อน โอ้ระวังระวังระวังโดนใจหัว เอ๊บ ฮู้ อ๊บอ๊บระวังระวัง <laughs> ถือขึ้นปากโปอีกคือมันนั่นนะ มันอยากเบิดแล้วบาดนี้ มันหล่ามันลอยแล้วมันชุกเบิดเลยเนาะ เอาพี่น้องเอ้ยเปิดภาพเปิดคลิปออกมาเมื่อนี้กับพ่ออยู่กับ อ่าทางพี่แหละทงไห้ทงหน้าอยู่ต้นม่วงเนาะ พากันมาต่อยหมักม่วงตอนเช้าๆตอนนี้ก็ เป็นเวลา เจ็ดโมงแล้วเนาะบ่เช้าปานใดสวยเติบแหละ พากัน มาต่อยหมักม่วงอยู่หน้าเฮาพี่แหละเนาะ เลย อยากทักทายสบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะสบายดี เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคน เบิดสุหม่องสุบอนบ่ว่าสิเป็นทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่น้องคอปเตอร์คือเก่ามาพบมาพ้อกัน อยู่ทางห้วยทางห้องทางทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะ มาต่อยเอาหมกม่วงสุก อีกก้อนพี่น้องเลย หลังจากลมมื้อนั้นโดดบางเบิดเลยหมกม่วงกะ มันพายุเข้ามื้อนั้นงัวกินมาบ่กล้ามาเก็บ ย่าน ย่านอันฟ้าเดือมฟ้ารางฟ้าห้องโอ้โอ้ <laughs> ก็เลยให้งัวกินทิ่มไปซื้อพี่น้องเลย บัดมื้อนี้ก็ พากันมาต่อยเอาเนาะ เอาไม้เสะมาเกาะเอาไม้ขอมาเกาะเอาคือเก่า ว่าเอาขึ้นบ่ได้มันสูงย่านเลย ต้นสูงเนาะต้น ของม่วงแต่ไม่เท่าตาน้อยเพิ่นปลูกไว้ตะกี้ปู ยากได้ปะนี้เนาะหากินม่วงซอกะ บ่ค่อยอยากมีได้พี่น้องเอ้ยมีแต่มะม่วงที่เพิ่นต่อกิ่งต่องาเอามาปลูก ตามทุ่งไร่ทุ่งนาตามคันน้องสอกน้องสะไผมีกันเนาะ ต้นน้อยๆก็เป็นหมากต่ำ ปิดเอาเลยบ่ต้องยากขึ้นสูงแบบนี้เนาะ เบิดแล้วก็ บ่มีได้บัด โอ้โอ้โอ้ชุกอยู่บ่น่ะมังรีบไปจ้าง ไอเตอร์เอาน้องท่าน้องพระท่านได้ตื่น อยากมาน้ำแม่อยู่ไอเตอร์ว่าอยากให้เฮ็ดมะม่วงกวนมะม่วงเปี้ยงพุ่นอ่ะ อันเราพอสิได้เฮ็ดดอกมันบ่หลายอยากเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้ บางเลย โอ้โอ้โอ้ เดินปกเปกเปกอยู่ อ๋อตัวหัวเดินจุอึมเสื่อมอยู่พี่น่ะ เอาล่อมาเอาเลยมื้อนี้เอาล่อเข็นมายั่วเลย นะอยากกินน้ำได้ ลืมอ่ะ ต่อยม่วงสองง่ายกินน้ำได้เท่านี้กะ หัวเดืองอยู่พุ่นน่ะ เก็บเก็บบาทนี่ นี่ อ้าตกเสียลอกกันว่ากี่หลายหน่วยเฮ้ย มีขี้ดินนี่มาล่างเอา อืมโห มันบ่ค่อยอยากมีปานใดแล้วพี่น้องเอ้ยมันอยากเบิดเลยเนาะ ยันลมพายุมันนั่นแหละมันโดน เก็บก่อน ลมแห้งไหม
ขนาดมันรีบยังหลุด
อืม เก็บก่อน
หลุดหลายอยู่
กระงัวมาเอาแพ้งัวได้นี่ ตั้งกล้องไว้ก่อนเก็บม่วงก่อนพี่น้องเลย อึบ เก็บไปรอดเลย
ใส่สอบใส่ยังไม่เหี้ย
เฮียแล้ว เออสบายดีพี่น้องเลย โอ้หลายเติบไปเลย ที่ว่าโบราณ หอมไม่ห้อยเนาะ เอามือให้มันเอาม่วงไปก่อน มันชุกขาดก่อน ยิบป่ะ
สบายดี แต่รอดอยู่บนหน้านี่ เพราะไรมิดอยู่นะฮะอันนี้เนาะ
คือสิเบ็ด
คือ
ว่าไปแต่เมื่อยน้ำแท้
โอ้เมื่อเห็นดี ต้องขิววิทย์แท้นานี่วะมีการเมื่อย
กัด โอ้โดนเอง เอ๊ะวานเอาเท่านั้นแหละเฮ็ดได้ ได้มัน ลงมันยังจะว่าเนาะ โอ้ห่อนเช้าแท้ ลืมผ้าจ้ะ น่าจะไปต้อยต้นไก่นั่นมานะ ไปต้อยต้นไก่นั่นมาสิ เอากดไก่ก่อน เรื่องแซ่บน่ะ กินกับข้าวก็แซ่บเลยพี่น้องไว้ยัดบุกใส่ยัดข้าวใส่บุกมัน อ้าหอนเลย ไปเดี๋ยววะ เหนียวมือได้บาด ผมมีน้ำล้างมือครับ เมื่อไรไปต่อยต้นพุดบ่
สวยมากเลย
บ่ไปต่อยต้นไก่มากกว่าดิ ต่อยต้นไก่มา
นี่ได้หลายเติบ
อ้าตายหลายเติบนี่กะเบิ่งขึ้นหน่อยเดียวเนาะ <laughs> เก็บมาใช้ได้หลายเติบ หัวเดืองสุ่มเสื่อมอยู่พี่น้องกินกับข้าวก็แล้วอยู่ ช่วงนี้มีแต่กินม่วงและกับข้าว เพราะว่าม่วงสุกหลาย เก็บบ่ได้บ่ทางนี้ น้ำห่วยได้ใช่ไหม ห่วยก็ยังบ่มีน้ำเนาะ อืมหมดเลย
โอ้ย
แห้ง วางเตะได้ ตองว่าลืมลืมผ้าได้
มันนั่นติ คิดว่าเนี่ย
เบิดเลยต้นหนึ่งค่ะหลายเติบ ไปต้อยต้นพุ่นได้ปะเนี่ย สองต้นนะ เบิดแล้วเดี๋ยวเบิ่งคือเหียนแล้วเฮ้ยมันบ่มีนะ บ่ค่อยอยากมี ลักงัวน่ะลักงัวคนผูกงัวไว้ อ้าห่อนได้เช้าแฮะ ไปจ้ะต่อยเบิ่งกกนั่นพี่น้องไอ้ผู้ นิ้วลอกกันมีมือจับกล้องไง
ไปอยู่บ่
มาจ้ะ ก็สิเบะอย่าลืมผ้าเลย ไปสิชวนพ่อไอเตอร์ไปคุ้นแม่ขนุนแล้วเราสิพาไปหรือบ่ได้ อยู่ป่าบ่
ป่า
นี่พูน่ะในพู จะหน่อยเฮ็ดปวกออกได้เนาะเห็นน้ำมัน คลิปแมนเชอร์เพิ่นถ่ายว่านี่พี่น้องอยู่ตลาด สองแสนห้าแล้วว่าเฮ้ยเจ้าเห็นบ่ ได้ประมาณเช้า กับสิลายสามสิบบ่ฮอดดอกสามสิบนี่เนาะ อ๋อโต บ่มีก็บ่ได้กินนะข่อย สองแสนห้า สิบเช้าดอกเนาะมันเฮาสิบ่เคยกินเห็นว่ากะแม่นอยู่มันออกแต่หัวปีกะ สิแซ่บสินัวสั่งก็เกลี้ยนะ อ่ะ มาข่อยสิเหยียบให้ ปวดใจก็โอ้แพงอึ่งกับแพงหอยเตอร์ไปกั้นน้ำพอสิได้มาขายกว่าบ่กินกะ เหยียบบ่อ้าวตาลเอาพุ่นน่ะ
มันมันมีเนาะ
ว่า แพงอีดีเฮ็ดเพาะเฮ็ดอันนั้นนำตลาดน่ะคือมี มันออกทางอื่นฝนตกบ่ ทางเฮานี่หากระตก เฮิงๆตกเทื่อนึงมันบัดบ่ออกบัดนี้เนาะ เฮ้ย ระวังเด้อตกใส่ปากเด้อ มื้อนั้นไปต่อยม่วงว่าตกใส่ปากจนโป มาเด้อ เป็นติวๆติวๆลงมา ผู้งานนั่นได้ใช่เฮ้ยผู้ ตกทางห้วยผู้ หมักง่ายต้นนี้เนาะ เนาะ แซ่บหอมไหม พูดอ่ะ พูดอ่ะเฮ้ยงานนี่ชุกๆฮะ
นั่นแหละเดือนมันชุ่มเบิดหมดมั้ง
มันเดืองมันบ่นั่นบ่ เดืองกระหยาบอยู่ติ
นี่
โอ้ ตกลงมาบัด โอ้ กกมันเปื้อนด้วย อุ้ยโอ้ อยู่น้ำนั่นปุ๊ อ้าฝนตกไหมรถ จิรอเฮ็ดควายน่ะ ควายจิรอพี่น้องเอ้ย ตอนแรงตอนแรงพักกันหาอีก หาอยู่หากินตามธรรมชาตินี่แหละ
งามเด้
ยามฟ้ายามฝนนี่ก็คือสิ หากินง่ายอยู่ อ้อ ตกตึกขี้ดินแตกไปแล้วเนาะ ฝนตกห่วยก็มี เดี๋ยวลงไปหาเก็บอยู่ห่วยโอ้ นี่รอมาก่อนจ้ะนี่รอมาใกล้ก่อน
ไงอยู่ให้นี่
พักอยู่เนาะ
งามอยู่
พักไง
เอาบ่เห็นที่กาดอ่ะ
เอาแล้ว
ไม่ได้น้ำหวย
บัด หัวมันเฮ้ย
อืม อืม
ไปที่รออะไรนี่ กลัวไง อะไรวะตกอยู่บ่ มาเลย โอ้ย เอาแต่เช้าไอ้ดิ งัวน้ำหลัง ไปไปต่อไปโก้กัน มีสามต้นพี่น้องเลย ตะกี้หลายต้นอยู่มันตายน้ำ เนาะ มันมือแล้วมันเถ่ามันโอเลยต้นม่วงก็ได้ ต่ออีกต้นนั้นต้นสุดท้ายจะได้หรือว่าได้นี่ นี่ก็ได้จนจะเต็มล้อเลยได้หลายเติบ ตรงเมื่อ บ่มไว้อีกก่อนเมื่อหนึ่งสองคืนไปแหละมันสุกคักมันจะได้หอมๆมันหวานเนาะ อันนี้มันยังสมอยู่ยังสีอยู่ หวานๆมีเอ๊ะสมน้อยนึง เราต้องมอมไว้ให้มันสุกคักก่อน ไปไปเอาต้นนั่นต่อบัดนี้ เอาต้นนี้ต่อเอาล่อไปต้งไว้ก่อนให้มันตกชานเลย อ้าวต่อลายดอกต้นนี้ โอ้ โอ้ อ้าวต่อเดืองให้เถอะ
เรารุ่นเลย
นี่ โอ้ อยากเบิดเด้อเนาะ จังหน่อยก็ไม่ได้กินแล้วบัดนี้บ่มีมะม่วงสุกกินแล้ว สุกไว้ ล่นไว้ เบิดไว้ ไม่ค้อนได้นี่ค้อนตกใส่หัวได้ ห่อนแต่เช้าอีดิ แตกน้ำ งานพูดได้จ้ะ ทางพี่ทางพี่
คนได้เถอะ
เออเห็นอยู่ ตกมากับบัดจะได้ได้นี่ เดืองแฮะ หน่อยหน่อยก็เดือง
บ่ได้อยู่ง่วงบ่ได้อยู่ไว้เนาะป้าได้ได้ง่วง
<laughs> ปลาแล้วเนาะก่อนถือหัวขนาดนี้ยังสิโย่อยู่
อยู่เมียแล้วเมื่อ
ชิมก่อนเดืองแค่ อืม หวานเด้อ มาครับพี่เถอะ ถ้าอยากกินน้ำได้ <laughs> ผู้รึง <laughs> ต้องกินเมื่อยครับใช่ป่ะ น้ำพี่ ไว้ได้งัวมาเหรอ น่ะทางนี้นะเถอะ ทันงัวนี่ มาดิเอาเมื่อใบม่วงมันโอ้โห
เฮ้ย
เบิ่ง
เฮ้ย
โอ้ยเมื่อยบัด นั่งเจ้าอยู่
แม่คนมาจูดด้วยนะนี่โอ้
แดด
ย่านเตมันเนี่ยไปใหม่ย่านเด้
มันชุ่มเลย ไม่ตกว่าทางหัว
บ่ เบรกไหมโอ้คือเอาโล่มัน ยูโรคือเบรกไหม
โอ้แบกมากก็ได้ โอ้ แอวฮะ เฮ้ย เฮ้ยทำไมนะบ่
เกือบเต็มโลกเมื่อสั้นหน้าสั่งเขาให้เอ็นก็ได้นั่นนี่
โอ้ยสั่นยังหาสั่นเช้านี่
สั่นก็เป็นใช้สั่นทัวเนาะ
สั่นต้นนั่นต้นนึงเลยเช้า เต็มเลาะพี่น้องเอ้ยปุ๊ไกลายซ้ำสิกินเด้ น่ะ ต้องมัวไม้ก่อนเนาะเถ่าเนาะ
ไม่ก่อนจังมือของมือของมือ
ให้มันชุกนั่นก่อนเห็นน่ะ เดืองไปสิเนี่ยสิหวานอยู่พี่น้องเอ้ยมันเดืองไปนี่
อันนี้มันชุกคาต้นมันท่านได้หวาน
มือเหนียวเว้ย ได้หลายตึก ไปโทรแม่น้องเชื่อบัดนี้ <laughs> อยากกินม่วงมือ กินม่วงชุก เบิดแล้วบัดนี้มามาบ่ได้มาต่อยแล้วบัดนี้มัน
มันถ่ายห้างแล้ว
ลมใหม่มันนี่ก็เบิดแล้วเนาะ บางเบิดเลย ก่อนหน่อไม้ก็เขียวแท้อันนี้บ่ได้มาหาแต่ดนแน่พี่น้องเอ้ย กองไม้ก็ช่วงสิมีครับ ถ้าฝนตกมานี่ นี่ฝนหากระตกที่มันออกไว้แล้วเนาะ ชุ่มช่ำ ไปซะพี่น้องเอ้ยเมื่อในบัดนี้มาต่อยมะม่วงเนาะ ปล่อยเตอร์เพนอยู่เมื่อได้ผู้เต็มหล่อเข็นนึง เมื่อ ป้าไปให้มัน สุก คักให้มันหอมก่อนจังกินเนาะ ล้างไว้ อ้าวต่อ เมื่อยแยะ แดด เช้ากะ ฮ้อนพี่น้องเอ้ย หลังจากฝนตกพายุเข้ามื้อนั้นมันมามื้อนี้พาจองสามมื้อผ่านมาฮ้อน เอ้าฝนสิตกอีกบ่เนาะ จักหน่อยเฮ็ดปวกออกได้นี่ทางเฮา บ่พากินมันดอกแพงๆแบบนั้นบ่ได้กินดอกเนาะต้องท่า มันออกไปหาพอได้แกงกินอยู่ อ้าต่อ อย่างมาสิก็เมื่อยแล้วเชียวแต่เฮ็ดนาคือพลอยเตอร์ว่าเด้อ ตาตื่นแล้วจัก อยู่กับอ้ายเพิ่น ป้านคะน้าวานนี่กับพี่นะ พากันป้านไว้ ตันน้ำตันในไว้เวลาฝนตกมากะ จะได้นั่น ไป น้ำมีน้ำอยู่เนาะ ห่อนเด้ ไปจ้าพี่น้องไว้เนาะ โอเคเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้แม่น้องเตอร์ คือเก่าคือเดิมเนาะบ่มีอย่างใดพากันมาต่อยหมกม่วงสุก อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนา พี่น้องเอ้ยเนาะ คลิปนี้ก็ลาพี่และน้องไว้เพียงซ้ำนี้ก่อน พบกันอีกคลิปหน้าว่าสิชวนพ่อไอเตอร์เพิ่นไปหาแมงขนุน หากุดแมงขนุนใหญ่ ที่สิได้ไปหรือบ่กับเพิ่นสิพาไปเนาะ ไปซะลาแล้วพี่น้องเอ้ย สบายดีเด้อเบิดสุขุสุคนเนาะโดย